ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องช่างตู่นะคะ ช่องMamaTuค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตราคาเนื้อเงินประจำสัปดาห์กันค่ะ อัปเดตณวันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2564 ค่ะ ปิดตลาดเวลา 12:54 ค่ะ
ค่ะ ราคาเม็ดเงินบริสุทธิ์ก็จะเปิดตลาดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 19:00 น.ค่ะ ราคาเม็ดเงินบริสุทธิ์อัปเดตณวันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2564 ปิดตลาด 12:54 น.ค่ะ ขายออกอยู่ที่บาทละ 393 บาทค่ะ ขายออกกิโลกรัมละ 25,780 บาทค่ะ ราคารับซื้อเม็ดเงินร้อยนะคะ รับซื้อเข้าอยู่ที่กิโลกรัมละ 23,812 บาทค่ะ รับซื้อเข้าอยู่ที่บาทละ 363 บาทค่ะ ราคาเม็ดเงินก็จะปรับขึ้นจากวันที่ 1 มาเยอะพอสมควรค่ะ วันที่ 1 ราคาอยู่ที่ 24,000 กว่าบาท มาวันที่ 3 ราคาอยู่ที่ 25,000 กว่าบาทแล้วค่ะ ค่ะ เมื่อเรานำเม็ดเงินบริสุทธิ์มาผสมหล่อรวมเป็นตัวเรือนแล้วนะคะ ราคาตัวเรือนจิวเวลรี่ก็จะขึ้นอยู่กับราคาค่าแรงช่าง ราคาน้ำหนัก และราคาที่บวกเพิ่มเพชรพลอยเข้าไปด้วยค่ะ เมื่อนำมาประกอบตัวเรือนเป็นจิวเวลรี่ก็จะอยู่ที่ 92.5% ค่ะ หรือที่เรียกกันว่าเนื้อเงิน 925 ค่ะ ช่องของช่างตู่ก็จะมีอัปเดตราคาเนื้อเงินประจำสัปดาห์เนื้อเงินร้อยมาฝากกันทุกๆสัปดาห์นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยกันค่ะ ค่ะ ช่างตู่ก็จะมีคลิปมาลงทุกสัปดาห์นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาลงของทางช่องด้วยค่ะ จะมีทั้งคลิปรีวิวจิวเวลรี่ รีวิวของใช้ทั่วไป และมีอัปเดตข่าวสารด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ